พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวัง
เรียนท่านศิลปะสวยระวีแสงสูรย์ ปลัดกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกรุงเทพมหานคร กับผม นายธนสิทธิ์เนตรพันเมืองผู้อำนวยการเขตลาดกระบัง พร้อมด้วยจิตอาสาและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านปลัดกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทานเขตลาดกระบังในวันนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนชาวไทยมีจิตสำนึกรักบ้านเมือง รู้รักสามัคคีและมีจิตสาธารณะ ด้วยการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์และประชาชนผู้มีจิตอาสานำร่องดำเนินการให้เป็นแบบอย่างมาอย่างต่อเนื่อง ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานคร รวมถึงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ซึ่งต่างมีความสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทานเขตลาดกระบังในวันนี้ ซึ่งสำนักงานเขตลาดกระบังได้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นสถานที่จัดเก็บรวบรวมข้อมูล และแสดงผลการปฏิบัติงานตามภารกิจของจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่เขตลาดกระบัง และยังเป็นสถานที่ที่ประกาศยกย่องจิตอาสาพระราชทาน ผู้ทำคุณงามความดีให้แก่ชาติบ้านเมือง โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดตั้งหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทานเขตลาดกระบังแห่งนี้ ขอให้ผลแห่งความดี ความตั้งใจ และความมุ่งมั่นของทุกฝ่าย ส่งผลให้ทุกท่านสมความปรารถนา ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทานเขตลาดกระบังณบัดนี้ค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี